ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ โดยข่าวแรกนะครับ เราไปที่ข่าวประเด็นร้อนของ Elon Musk กันเลยนะครับ โดย Elon Musk หวั่นถูกลอบยิงนะครับ หลังเผย The Twitter File นะครับให้โลกได้เห็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่าง Biden กับ Twitter เนาะ เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับสำนักงานสืบสวนสอบสวนอย่าง Matt Taibbi นะครับได้เปิดเผยไฟล์ Twitter File นะซึ่งเป็นชุดอีเมลที่ส่งมาจากผู้บริหารของ Twitter นะซึ่งมีความเกี่ยวข้องแล้วก็ข้อเท็จจริงของทฤษฎีสมคบคิดที่ทุกคนสามารถพิสูจน์ได้นะจากสิ่งที่เขากำลังเผยแพร่ออกมาเนาะโดย Elon Musk เนี่ยเขาก็ได้ให้สัญญาว่าเขาจะเปิดเผยไอตัวความลับข้อมูลแหละในส่วนของ Hunter Twitter นะที่เกี่ยวกับในส่วนของ โจไบเดนนะอาอาจจะเป็นในส่วนของลูกชายอะไรประมาณนั้นเนาะโดยนะครับในส่วนของ Hunter Twitter เนี่ยเขาก็ มีความลับอยู่ในนั้นเนาะซึ่ง Elon Musk เขาพยายามที่จะเปิดเผยตรงนี้ออกมานะครับโดยนะครับเมื่อวันที่ที่เขานัดออกมาในส่วนของ The Twitter File นะที่เขากำลังจะในส่วนเปิดเผยเผยแพร่นะครับตัว Matt Taibbi นะก็ได้ทยอยส่งข่าวสารออกมาให้ชาวโลกเนี่ยได้รับรู้นะครับโดยชุดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สามสิบสอง ชุดด้วยกัน แต่ข้อมูลสำคัญสำคัญจะอยู่ที่ประมาณส่วนที่ แปด เนาะนะครับโดยนะครับ Elon Musk เนี่ยเขาก็ได้พูดไว้ว่าภายในปี สองพันยี่สิบ นะถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับการที่จะออกมาแสดงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ลบ ทวิตนะก็คือมันจะมีในส่วนของดาราหรือว่าคนดังไอ้หลายๆต่างๆเนี่ยที่เขาพยายามที่จะขอร้องให้ Twitter ลบทวิตออกไปเนาะเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยทวิตไปหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีส่วนหรือว่ามีในส่วนของผลกระทบกับเขาได้นะแต่ Elon Musk เขาก็ยังไม่ได้ทำนะโดย Elon Musk ครับที่เขาเปิดเผยเรื่องความสมรู้ร่วมคิดแล้วก็เรื่องนอกเฟซที่มันเกิดขึ้นนะเขาก็บอกว่า Elon Musk เขาก็ได้บอกกับตัวเองว่าเขาบอกกล่าวว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่เขาจะถูกลอบยิงนะเขาบอกว่าเอาตรงๆเลยนะมันมีความเสี่ยงสูงที่สีที่มันจะเกิดสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับผมนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะมีใครฆ่าใครสักคนเนี่ยดังนั้นผมหวังว่าพวกเขาจะไม่ทำและโชคชะตาก็ยิ้มรับผมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผม มันจะไม่เกิดขึ้นแต่มันจะมีความเสี่ยงอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวมาเขาก็ได้ให้กำลังใจตัวเองเนาะเพราะว่าการที่ Elon Musk การที่ออกมาเปิดเผยแบบนี้ก็เป็นในส่วนของการตอบโต้เพราะว่าในส่วนของก่อนหน้านี้ในส่วนของ Biden นะครับก็ได้โจมตีส่วนของ Dogecoin แล้วก็ Elon Musk บอกว่า Elon Musk ไม่สมควรที่จะเป็นเจ้าของ Twitter นะก็คือไม่อยากให้ Elon Musk เป็นนั่นแหละนะครับก็ได้มีการรื้อขึ้นมาในส่วนของการสืบสวนว่า Elon Musk ซื้อ Twitter ด้วยความชอบธรรมไหม Elon Musk เนี่ยซื้อด้วยความถูกต้องไหมคือสมควรขายให้ Elon Musk ไหนเขากำลังจัดทีมขึ้นมาเพื่อตรวจสอบการซื้ออีกครั้งหนึ่งนะว่ามันเป็นไปตามข้อตกลงไหมอะไรประมาณนั้นนะซึ่งก็เป็นการสู้กันในส่วนของเงิน fiat กับเงินดิจิตอลกันเลยทีเดียวอ่าเพราะว่าถ้าเกิด Elon Musk ทำตัวแพลตฟอร์มในส่วนของ Twitter ให้มันสามารถเป็น payment เป็นการจ่ายนั่นนี่นู่นได้สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้หรือว่าในส่วนของการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็น เอ่อเสรีภาพนะมันก็จะมีในส่วนของไปกระทบกับในส่วนประเทศโลกเสรีอย่างอเมริกาเนาะเขาก็ไม่ได้เสรีอย่างที่คิดหรอกครับเขาก็มีความลับของเขาอยู่เหมือนกันและเขาไม่อยากให้ใครรู้แล้วก็ไม่อยากให้ใครพูดออกไปประมาณนั้นเอง ข่าวต่อมาครับคุณจิมคราเมอร์เตือนแรงให้นักลงทุนรีบเทขายเหรียญคริปโตก่อนที่จะไม่มีโอกาสนะครับรีบเทขายกันเลยเทขายไปเลยนะครับทุกท่านครับโดยคุณจิมคราเมอร์เนี่ยก็เป็นพิธีกรจากสำนักงานข่าวช่อง ซี เอ็น เอ่อ ซี เอ็น บี ซี เนาะที่ทำข่าวเกี่ยวกับการเงินนั่นเองครับเขาบอกว่ารีบเทขายเลยเทขายแล้วผมจะรีบไปช้อนนะอะไรประมาณนั้นอ่า บอกให้คนอื่นก็เทขายนะครับก็เขาบอกว่าตอนนี้นะครับคุณไม่สามารถที่จะระบุได้หรอกครับว่าราคามันจะไปขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าตัว Bitcoin หรือว่าในส่วนของ Dogecoin ตัว เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี ตัว Cardano ตัว Polygon เนี่ยมันอาจจะลงไปได้มากกว่านี้แล้วอาจจะกลายเป็นในส่วนของศูนย์เลยก็ได้เนาะหรือว่าในส่วนของตัว Ether ตัว Stablecoin เองเนี่ยที่ถูกตรึงเอาไว้จะมีมูลค่าประมาณ หกจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์เนาะซึ่งเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่านะครับตอนนี้ไม่มีคำว่าสายเกินไปถ้าเกิดว่าคุณจะขายนะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเทหรือไม่เทยังดีกว่าคุณรอให้มันเหลือศูนย์นั่นเองครับก็อันนี้เป็นคำนะครับพูดจากคุณ จิมนะ ก็ ใครจะเชื่อนะครับก็เชื่อได้มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ถูกไหมหรืออาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้แต่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณจิมไม่ได้ถือคริปโตเลยเนี่ยอันนั้นอาจจะน่าเชื่อแต่ถ้าเกิดพยายามออกมาพูดว่าเทขายเลยผมเทขายเลยเพื่อที่จะให้ราคามันลงไปต่ำกว่านี้แล้วตัวเองจะช้อนเก็บเอาไว้เนี่ยอันนี้ก็ไม่น่ารักนะครับก็มันก็เป็นแบบนี้นะครับเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหรืออะไรมันจะไม่เกิดขึ้นเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจที่จะยอมรับความเสี่ยงณจุดนั้นได้มากน้อยแค่ไหนเราใช้เงินเย็นหรือเงินร้อนในการเล่นและเราบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนของเราอย่างไรเราเล่นเป็นไม้เราเล่นเป็นรอบเอากำไรเอาทุนออกมาแล้วเอากำไรปันในส่วนของพอร์ตไปเรื่อยๆแบบนี้หรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆคนนะครับหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหซื้อ Luna ตอนนี้ติดดอยซื้อ Dogecoin ตอนนี้ติดดอยซื้อนั่นนี่นู่นตอนนี้ติดดอยไม่เห็นมันไปตรงไหนเลยก็ต้องมาย้อนกลับดูตัวเองว่าคุณซื้อตอนไหนคุณซื้อจังหวะไหนคุณซื้อช่วงไหนณตอนนี้ราคาที่มันตกต่ำ ในปีนี้นะครับไม่ว่าเหรียญไหนมันก็ตกต่ำนะครับคุณจะจับเหรียญไหนก็ได้นะครับแต่ถ้ามันพุ่งขึ้นไปแล้วคุณไปจับตอนที่มันพุ่งยังไงคุณก็ติดดอยตอนที่ราคามันต่ำคุณไม่เห็นค่าแต่พอราคาสูงขึ้นมาสัก Luna ไปถึงหนึ่งดอลลาร์ตอนนั้นยิ่งจะมีคนแห่แหนกันเข้ามาซื้อว่ามันจะไปได้ไกลกว่านั้นแต่ตอนนั้นเราที่ซื้อในสูตรประมาณสี่ตัวห้าตัวณขณะนี้เราก็เอ่อติดดอยตรงไหนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ตัวเองให้กระโดดเข้ามาในตลาดคริปโตตอนนั้นทำไมทำไมคุณไม่กระโดดมาตอนนั้นทำไมคุณไม่กระโดดเข้ามาตอนนี้อะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ Terra Classic นะฮะตั้งค่าให้สูญเสียการสนับสนุนในส่วนของ Terra Station ผมขออธิบายแบบนี้แล้วกันครับในส่วนของ Terra Rebel แล้วก็ ที เอฟ แอล หรือว่าในส่วนของ Terraform Lab หรือว่า Terra Station เนาะตอนนี้ในส่วนของ Rebel Station ได้เกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งเขาพยายามที่จะแยกตัวเองออกมาจาก ที เอฟ แอล นะครับเพื่อที่จะแยกตัวเองออกมาให้มันกลายเป็น Decentralized หรืออะไรก็แต่คือไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับ Do Kwon อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอะไรประมาณนั้นซึ่งนะครับเขาก็ในส่วนของ Terraform Lab นะครับเขาก็พยายามนะครับแล้วก็ ผู้นำชุมชนของ Luna Classic เองเขาก็พยายามนะครับที่อยากจะให้สองอย่างเนี่ยมันควบคู่ไปด้วยกันมันเติบโตไปด้วยกันนะซึ่งถ้าเกิดแยกออกมามันอาจจะล้มนะครับส่วนของ Luna Classic อาจจะล้มก็ได้หรืออาจจะไปต่อก็ได้นะอันนี้ก็เราก็ต้องเราไม่รู้นะครับก็ต้องปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นในส่วนของการตัดสินใจของหัวหน้าชุมชนแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเรื่องนี้เนาะแต่นะครับในส่วนของตัวกระเป๋าสตางค์ที่จะแยกออกมานะครับหรือว่าตัวเว็บที่มันอยู่ในส่วนของที่ผมเคยให้ดูสามอันนั้นนะที่มันเป็นส่วนของ Rebel Station ที่มันอยู่ในส่วนของการขยายของ Google Chrome นะที่มันเป็นตัวขยายออกมาแบบเดียวกับที่เราติดตั้งในส่วนของเอ่อ MetaMask บน Chrome อะไรเงี้ยนะอ่าก็เป็นตัว Chrome อย่างนั้นแหละครับและนะครับมันก็ยังมีในส่วนของเว็บไซต์ด้วยนะเว็บไซต์ที่มันอยู่ข้างบนนะซึ่งเขาก็ในส่วนของ ที เอฟ แอล เขาก็ยื่นบอกว่าอย่าใช้ในส่วนของคำว่า Rebel Station คืออยากให้มันเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าทำงาน cross ไปด้วยกันได้คือไม่ต้องการที่จะให้มันเอ่อเขาบอกว่าแยกออกมาแบบนั้นนะซึ่งอาจจะเกิดความสุ่มเสี่ยงนะอันนี้เท่าที่ผมจับประเด็นใจความในส่วน เอ เอ็ม เอ ของเขาได้นะแล้วก็เอามาสรุปรวมกับข่าวนี้ด้วยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างพูดกันหลายคนเองครับโดยนะครับตามที่ ที เอฟ แอล ระบุว่า Terra Classic จะได้รับการสนับสนุนในส่วนของ Interchain Station ใหม่ของ Terra Classic จะต้องเปลี่ยนคำนำหน้ากระเป๋าเงินซึ่งใช้กับในส่วนของ Luna วี สอง เองภายในวันที่ สิบห้า ธันวานะก็คือกล่าวว่าการย้ายเป็นสิ่งจำเป็นเนื่องจากจะใช้กระเป๋าเงิน คำนำหน้าเพื่อระบุเชนใดที่ส่งธุรกรรมไปยังกระเป๋าเงินใดก็คือจะได้รู้ว่าโอนจากนี้ไปนู่นนั่นเองครับซึ่งจะมีแผนนะครับจะ host chain Cosmos หลายแห่งนะก็ สิ่งนี้นะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณประมาณนึงนะบางทีก็หกเดือนเลยนะถึงจะเสร็จสมบูรณ์เนาะแต่อย่างไรก็ตามนะเขาคาดว่าข้อเสนอนะคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองเดือนจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะนอกจากนี้นะครับในส่วนของ Rebel Station กล่าวว่า จะมีข้อเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับในส่วนของ Rebel Station นะก็ส่วนของ Terra Station เองก็ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นถ้าเราเข้าไปดูนะมันจะเป็นในส่วนของเอ่อที่มันคล้ายๆกับในส่วนของ Terra Station นะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับคือทุกอย่างมันจะคุ้นเคยเลยถ้าเกิดเราเคยใช้อยู่แล้วนะมันไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปครับแต่อาจจะมีบางบางอันนะครับที่มันแปลกไปแต่รูปร่างตัวไอคอนตัวสีหรือว่าตัวการวางคอนเซปต์การวาง Layer ต่างๆนี่ก็คือรูปแบบเดียวกันเลยนะครับก็อาจจะไม่ไม่สับสนมากสำหรับใครที่เป็นแฟน Luna แล้วก็ใช้อยู่แล้วเองนะอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตของ Luna Classic ของวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในส่วนของ Luna Classic เขาก็เปิดโหวต ไอ บี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องรอดูต่อไปว่าราคาจะเป็นเช่นไรนะอันนี้ก็ต้องคอยจับตาดูกันต่อไปเพราะว่าการประชุมในส่วนของวันที่ราวถึงวันที่ สิบถึงสิบสองเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะจบลงยังไงนะอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับโลกคริปโตก็ได้เองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย